รังายครับายนััายเปิดน่ครับั่้าเปิดห่อครับวะูซ้ายติดนะคครับเชิญครับเชิญครับพี่ครับครับเชิญทงุเ่เอ่อตะกี้เพิ่งไปเข้าเฝ้อเพื่อจะองค์พระนิรธาไม่เกี่ยวอับเข้าวัง นะครับก็ไปวังสนจิต <c oughs> อย่างนี้นะครับก็ขณะนี้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าระบบประชาธไตยมันก็บิดเบี้ยวนะครับมันไม่เป็นทํานองที่ควรจะทําการตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนนะครับที่ตัดสินใจว่าตกลงกันว่าจะยกร่วมกันจดตั้งรัฐบาลโดยได้ยินประกาศว่าทางพรรค ประชาชนไม่ไม่โหวตให้แต่ไม่ร่วมเป็นรัฐบาลซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันก็แบ่งยังไงมันก็เป็นสามกลุ่มอยู่เดิมแล้วพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยทําหน้าที่ฝ่ายค้านเราเป็นพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่า,าทยทาค้านนะครับพรรคภูมิใจไทยทําหน้าที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยส่วนพรรคประชาชน ก็มีสองหมวกอยู่ในตัวเองคือเป็นทั้งฝ่ายค้าและฝ่ายรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อนไอ้บรรยากาศทางการเมืองที่เป็นอยู่แล้วก็มีการดึงซื้อสอสอหรือดึงสอสอต่างๆซึ่งมันก็สับสนวุลนวานนะครับในสถานการณ์ที่เราดูอยู่ขณะนี้กับความเศรษฐกิจต่างๆที่มันมีปัญหานะครับแล้วเราก็เห็นว่าสิ่งที่สําคัญวันนี้ถ้าไม่สามารถดึงความเชื่อมั่นกลับเข้ามาสู่ประเทศได้ มันก็ยิ่งทําให้ปัญหาเศรษฐกิจมันยิ่งถูกกระทบจะถูกลุมเร้าปัญหาทั้งหมดแบบนี้อย่างที่ได้คุยกันฝ่ายกฎหมายก็คิดว่ามันควรจะคืนอานาจให้ประชาชนไปตัดสินใจแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระราชาอำนาจนะครับเพราะนั้นก็ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปตัดสินใจได้เพราะอยู่ที่พรมราชวินิจฉัยกับสถานการณ์ต่างๆผมเองในฐานะที่ ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้พิจารณาและก็ได้รวบรวมความคิดเห็นต่างๆนี้อยู่ชัดเจนแล้วก็คิดว่าก็ควรจะต้องมีการกลาบบังคมทุนถวายสถานการณ์ต่างๆให้พระองค์ทราบและคิดว่ามันจะได้แก้ไขปัญหานี้ผมก็ตัดสินใจนะครับที่จะยื่นทุนก้านะครับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็ก็ก็ต้องรอเป็นกระบวนการตามประชาธิปไตย ตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องรอนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องไปพิจารณานะครับครับขอบคุณนะครับไม่ใช่ครับผมยื่นไปตามกระบวนการทางรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายก็อยู่ที่นท่านรองคัฐเราคิดว่าการยุบสภาคุณทางออกปาจจนาการเมืองตอนนี้เรบ